ในรอบกี่เดือนนะทุกคนที่น้องไม่ได้ขึ้นเวทีด้วยกันสองพี่น้องอะ จนจำไม่ได้แล้วเนาะโอ้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆที่เขาขึ้นเวทีด้วยกันทั้งน้องนุกน้องปายกับทีม กับแก๊งอามิโคเขาเนาะตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปเติบโตน้องแก๊ปเขาก็ออนไลน์ ซอยตันเขาก็มีแก๊งเขาเป็นแก๊งซอยตันอะไรอย่างเงี้ย น้องโอมเขาก็ไม่ได้อยู่ในแก๊งเนาะ ก็นั่นแหละ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆอ่ะ จำแทบจะจำภาพนั้นไม่ได้แล้วจนลืมแล้วอ่ะ แต่ก็เห็นคอนเก่าๆขึ้นมาก็แบบ ก็บุ๋มก็แชร์อยู่นะในช่อง TikTok อะค่ะก็แชร์อยู่ให้คนดูอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักดีสนุกสนานเฮฮากันดีช่วงที่น้องเล่นกันใหม่ๆ เล่นร้องเพลงด้วยแสดงละครเวทีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยสนุกมากน่ารักมากแต่วันนี้สนุกแน่นอนทุกคนมีน้องออฟมาด้วย นานๆในรอบกี่เดือนที่น้องไม่ได้ขึ้นเวทีด้วยกันสนุกแน่นอน
ใช่ป่ะ กว่าจะรู้จักจำ ชอบฉันอีกกว่าจะคิดเข้าใจ
ความจริงมันก็สายเกิน เวลาผ่านไป ยังไม่คิดไม่เชื่อ ผ่านมาได้ก็บุญแล้วเหลือแต่ตัวเปล่า
เพลงอะไรวะ
รักมีไว้ให้ใส่ใจรักมีไว้เคียงคู่ รักมีไว้ให้เชิดชูเคียงคู่ของทุกคน หัวใจ น้ำคำที่เคยหลอกลวงไม่เคยห่วงเคยห่วงว่าตัวจะช้ำเท่าไร หัวใจเจ้ากรรมชอบช้ำแล้วยังชอบรอ ก็ว่ากันตามทำนองของคนหัวใจสะอ่อน
เอาอีกเพลงเอาอีกเพลงนะเพลงนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
เพลงนี้ไม่ค่อยถนัดเพลงไหนถนัดครับบอกชื่อเพลงด้วยได้ไหม
จำไม่ได้ เพลงอะไรไม่รู้ สิ่งของเธอ
สิ่งของเธอเหรอเพลงอะไรพี่โซโล่โซโล่ไม่ใช่สิ่งของเธอ
ทำไมรู้อ่ะ อ้าว
เธอปันใจ ใจสลาย
ใช่
แล้ว
ขึ้นเลยขึ้นเลยครับ
หัวใจสลาย
ขึ้นกลองเลยขึ้นกลองเลย
เมื่อรักที่ดีไม่ได้มีแค่สองคนครับมีคนที่สามเข้ามามันก็เลยเกิดเหตุการณ์เธอปันใจครับ
หัวใจสลายเมื่อเธอเดินไปกับเขา ไม่คำนึงถึงเรื่องราวที่เราต่างคนเคยสร้างมา
ประโยชน์อันใด ที่เธอจะคืนกลับมา อย่าห่วงใยและเวทนาให้กลัวว่าฉันจะมา
ถ้าจะมาไม่มา ใจ กลับไปสักดีกว่า
คิดบางครั้งขาก็มาให้ใคร
ไม่รักไม่ว่าแต่อย่าสงสาร
ไม่เคยต้องการก็ไม่เข้าใจยังไม่ตายอยู่กันไปก็เท่านั้น
หากอยู่กับเขา ยังมีเยื่อใยให้กับฉันเขาจะเจ็บและช้ำพอกันเมื่อรู้ว่าเธอปันใจ
เธอจะมาไม่มาทั้งใจ ก็กลับไปสักดีกว่า ทิ้งบางครั้งขาก็มาให้ใคร
ไม่รักไม่ว่าแต่อย่าสงสาร
ไม่เคยต้องการก็มาเห็นใจ ยังไม่ตายอยู่กันไปก็เท่านั้น
หากอยู่กับเขา อย่ามีเยื่อใยให้กับฉัน อยากให้เธอรักเขานานๆที่มันผ่านมาให้แล้วไป อย่าแบ่งใจมา จะรักเขาแล้วทุกคน เขาจะเจ็บและช้ำพอกันเธอรู้ว่าเธอปันใจ แสนจะเจ็บและช้ำไม่นานเมื่อรู้ว่าเธอปันใจ
อะไรนะครับ วันนี้เราไม่ได้อยู่บ้านบอลแล้วนะ วันนี้เราไม่ได้อยู่บ้านบอลแล้วโอเค ขอเพลงได้นะ ที่เดิมในหัวใจก่อนเคยเป็นที่หนึ่งที่เดียวในใจอะไรครับ
โอ้แม่ คนละที่เดิมนั่นแหละ
อะไรนะ ก่อนเคยเป็นที่หนึ่งที่เดียวในใจของเธอ แต่วันนี้ฉันเองต้องเป็นที่เท่าไร บอกได้ไหมต้องทำอย่างไรให้เธอย้อนกลับไปเหมือนเดิมที่เป็นเหมือนเดิมเป็นความเก่าอีกสักครั้ง ขอเธอได้ไหม กลับมาเหมือนเดิม โอเคไหม โอเค
ขอเพลงเร็วสักเพลงได้ไหมครับ
ฮะ
เพลงเร็วสักเพลงได้ไหมครับ
ได้เพลงอะไรดี
เพลงไหนก็ได้ครับ
โลกใบนี้
ได้หมดได้หมดเลย
ข้าน้อย ข้าน้อย
ได้หมด
สวัสดีวัยรุ่นชาวล็อกด เวทีด้วยจ้า
มีคำสั่ง
มา โลกใบนี้โลกใบนี้เหมือนมีคำสาปให้คนทุกคนทำสิ่งต้องห้าม ก็รู้ว่าไม่ดี มันผิดเข้าใจไหมหัวใจก็ยังดื้อรั้นไม่รู้ว่าทำไมยังดื้อด้าน เลวสิ้นดี คิดจะไปเป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดนสักที ฉันไม่อยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้ ผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี ก็ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว มันผิดจริงๆอย่างนี้สมควรตาย แต่จะทำไงก็ทั้งหัวใจ รักเธอ คนเป็นล้านหัวใจก็ยังไม่รักก็เลือกคนไม่สดรักมาก รู้ไหม คนที่เข้าใจไหมหัวใจก็ยังดื้อรั้นไม่รู้ว่าทำไมยังดื้อด้าน เลวสิ้นดี คิดจะไปเป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดนสักทีแล้วเธอฉันไม่อยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้ มันผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี ก็ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไปฉันไม่ได้อยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว มันผิดจริงๆอย่างนี้สมควรตาย แต่ใจทำไงก็ทั้งหัวใจ รักเธอ Let's go. What you want to hands up? What you want to hands up? พูดได้คำเดียว Let's go. คิดจะไป ที่สามมันต้องควรโดนสักที ฉันไม่ได้อยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้ มันผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี แต่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว มันผิดจริงๆอย่างนี้สมควรตาย แต่ใจทำไงก็ทั้งหัวใจ รักเธอ ใจทำไงก็ทั้งหัวใจ
รักเธอ
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้ว
ลงยากจริงๆ
ขอบคุณครับ
เก่งมากเลย
ออฟเตทำอะไรเมื่อกี้
ยืน ไปเราไป เผาหัวกันเถอะ
เราไปเผาหัวกันเถอะสวัสดีพี่ๆทางโซนข้างหลังด้วยเขาเผาหัวก่อนแล้ว
ครับสวัสดีครับแล้วใน live stream ด้วยนะครับที่ดู
ใช่
sound check ตอนนี้นะครับเรามีกลุ่มปิดด้วย
แล้วก็เรามีหน้าเวทีด้วยพบเจอกันแน่นอนครับกับน้องออฟสเตทฟัสโอ้โห
ครับ
นานทีปีหน
ครับ
วันนี้
น่าจะไม่ได้ขึ้นเวทีกับพี่ประมาณ70กว่าสัปดาห์
70 กว่าสัปดาห์ นึกว่าจะ70 ปี ก็แต่นานมากแล้ว
นานมากนานมาก
ก็ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับ Off Stage Fat แล้วก็ปายปายโอริโอแล้วก็พี่ๆวง
ครับ
On The Last ครับพบเจอกันในแน่นอนในค่ำคืนนี้ขอบคุณครับ
ครับผม